ครั้งแรกที่ผม รู้จักน้าสืบนะฮะตอนนั้นเองเนี่ยเป็นตอนที่ ที่กำลังนั่งดูทีวีกับคุณแม่นะครับแล้วก็ ตอนนั้นรู้สึก มีบาดแผลที่หลัง นะฮะไปไปซนมาแล้วก็แม่ก็กำลังทำแผลให้แล้วก็นั่งดูทีวีกับคุณแม่ก็เห็น เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังช่วยเหลือสัตว์ป่าที่กำลังจมน้ำ นะครับก็เลยถามคุณแม่ว่า ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร แล้วเขามาทำอะไรแล้วก็ไม่มีใครไปช่วยเหลือเขาเลยเหรอภาพเหตุการณ์ที่น้าสืบกำลังช่วยเหลือสัตว์ป่าตกค้างนะครับที่เขื่อนรัชประภาเนี่ย ความรู้สึก ที่ผมสัมผัสได้ณเวลานั้นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ความทุ่มเทนะฮะเรื่องของการเสียสละ ซึ่งแน่นอนว่าตอนที่น้าสืบลงไปช่วยเนี่ยตัวท่านเองก็มีความเสี่ยงกับชีวิตอยู่แล้วมีอันตรายที่จะเกิดกับท่านอยู่แล้วนะครับแต่ สิ่งที่ผม เข้าใจณเวลานั้นก็เหมือนกับว่า ตัวท่านเองเนี่ยท่านท่านท่านคงหมดห่วงเรื่องตัวเองไปแล้วนะครับท่านคงให้ความสำคัญกับการช่วยเหลืออีกหลายๆสิ่งที่มันกำลังจะจมน้ำ ภาพนั้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวสะท้อนได้อย่างหนึ่งว่า สิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งเนี่ย หรือสิ่งมีชีวิต ใดๆก็แล้วแต่ในโลกเนี่ยมีค่าเท่ากัน หนึ่งชีวิตก็คือหนึ่งชีวิตเท่ากันเพราะงั้นหากหนึ่งชีวิตช่วยได้หนึ่งชีวิตก็ถือว่าเกิดมาคุ้มค่า แต่หากหนึ่งชีวิตนั้นเนี่ยช่วยได้อีกร้อยอีกพันชีวิตนั่นคือกำไรที่หนึ่งชีวิตถึงจะช่วยได้หรือกระทำได้การมีมูลที่สืบขึ้นมาเนี่ยนี่คือตัว ที่ยืนยันและตัวบ่งบอกได้ว่า น้าสืบเนี่ยไม่ได้หายไปไหน นะฮะน้าสืบยังมีตัวตนอยู่ นะครับเจตนารมณ์ของน้าสืบมันมีการสานต่ออยู่เพราะฉะนั้นการทำงานของผมผมก็เลยมุ่งเน้นไปที่การให้ความร่วมมือสนับสนุนแล้วก็ประสานงานกับทางมูลที่สืบนาคะเสถียร ซึ่งผมมั่นใจว่า แผนนโยบายหรือรูปแบบการทำงานของมูลที่เนี่ย มันเป็นตัวสะท้อนความรู้สึกนึกคิดของตัวนักสืบโดยตรงการที่มีมูลที่สืบนาคะเสถียรเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกกับคนรุ่นหลังได้ว่านักสืบไม่ได้ไปไหน นะฮะนักสืบยังคงอยู่แล้วนักสืบก็ยังอยู่กับเรา ตลอดไป